สวัสดีครับผม เอฟซีทุกคนครับ โอ้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็อยู่กับรถไถฟอร์ดครับนี่ อาจารย์ใบเพิ่นกำลังเช็คผานเพิ่นอยู่ครับนี่ โอ้ เพิ่นบอกว่าใส่ผานขี้เมาใหม่นี่ เที่ยงทีหลีเพิ่นว่าครับนี่ ตรงเลยนี่ โอ้ ปวดเว้ย ปวด เพิ่นเร่ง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 ครับพี่น้อง เออ เพิ่นได้แต่งผานขี้เมามาอย่างดีนะครับนี่ เปลี่ยนใหม่ตัวนี้ใส่ เปลี่ยนมาจากหางสามนะครับนี่ โอ้ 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 พูด เพิ่นได้ เอ้ย โอ้ เข้าท่า เข้าท่า ป๊าด พี่น้องเอ้ย ผานขี้เมา เพิ่นได้เปลี่ยนมาจากหางสามนะครับนี่ เพิ่นเปลี่ยนใส่หางหกเพิ่น เอ้ย แต่งมาเรียบร้อยครับ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ใส่มาเข้าปีที่ 3 นะครับนี่ ผานเพิ่นก็จะอันนี้แน่แล้วนี่ เดี๋ยวสิได้ให้อาจารย์ใบ ว้าย เอา โอ้ โอ้ ถ้าปกติแล้วมันต้องใหญ่กว่านี้แล้ววะครับ ประมาณนี้แม่นบ่ โอ้ เดี๋ยวช่วงนี้ก็รอให้พญานาคเพิ่นขนลำมันอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ให้เพิ่นอยู่ละสามคนเพิ่น <laughs> โอ้ แม่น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  เดี๋ยวเฮาถ่ายอยู่ในฮ่มนี่แหละ เปลี่ยนใส่หางหกมาเรียบร้อยครับ มื้อนี้สิมาไถไว้ครับนี่ หลังจากเอามันออกไปแล้วครับนี่ นี่ พื้นที่ก็ประมาณ 4 ไร่ครับอยู่นี่ ประมาณ 4 ไร่ครับนี่ เออ เออ ประมาณ 4 ไร่นี่ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิได้เบิ่งอาจารย์ใบเพิ่นแสดงอยู่นี่แหละครับมื้อนี้ ไถประมาณ 4 ไร่ครับอยู่นี่ เดี๋ยวเจอกับรถไถฟอร์ดเฮามื้อนี้ครับ โอ้ เพิ่นได้หยอดน้ำมงน้ำมันใส่เรียบร้อยเลยตัวนี้ เออ เออ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย อาจารย์ใบเพิ่นได้หยอดน้ำมันไว้เรียบร้อยครับนี่ โอ้ย จอดไว้ดนเติบเลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับ หน้างานของเพิ่นมื้อนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ ประมาณ 4 ไร่ครับอยู่นี่ เดี๋ยวสิได้ชมเบิ่งอาจารย์ใบเฮาแสดงนี่ล่ะบัดนี้ โอ้ย ช่วงนี้ก็นั่งถ่าครับนี่ เออ ไถดนบ่ ถึงชั่วโมงบ่นี่ แล้วว่าไถประมาณชั่วโมงหนึ่งครับอยู่นี่ ไถประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็ถือว่าใช้เวลาบ่ดนปานใดครับพี่น้อง ถือว่าธรรมดาครับส่ำนี่ ไถประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ 4 ไร่ครับอยู่นี่ 4 ไร่ อาจารย์ใบเพิ่นก็ได้เช็คผานเช็ครถมาเรียบร้อยครับมื้อนี้ โอ้ แน่นอนอีหลีครับฝีมือ ล้อหน้าตรงเป๊ะเลยครับ อาจารย์ใบเพิ่นเฮ็ดให้ โอ้ บ่ ผมยังบ่น่าเชื่อเลยว่ามันมีลิ่มอยู่นี่ เนาะ น้อยหนึ่ง ทีแรกแหละ โอ้ย ผมงึดเลยครับพี่น้องเอ้ย ทีแรกล้อหน้าอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง เออ นั่น เห็นบ่ พู้น แล้วว่ามันเป๊ะหน้าเป๊ะหลังอยู่ อ้าย <laughs> โอ้ เออ บัดพอเปลี่ยน บัดพอเปลี่ยนลิ่มเนาะ ปึ๊บ อู้ จั่งซี้เลย งึดคือกันแล้วว่าครับพี่น้องเอ้ย งึดหลาย ฝีมืออาจารย์ใบเฮานี่ โอ้ ถือว่าระดับหนึ่งแหละครับพี่น้องเอ้ย เกี่ยวกับรถไถฟอร์ดนี่ ถือว่าเชี่ยวชาญ ถือว่าสุดยอด เก่ง ลาวฮู้จักเบิดเด้ครับพี่น้องนี่ การซ่อมการหยังลาวก็ฮู้จักเบิด ขนาดแต่พวงมาลัยรวมเนาะ บัดพอเปลี่ยนบูชปึ๊บ เว้ย จั่งซี้เลย นี่ นี่ เออ นี่ ระบบพวงมาหลอกพวงมาลัยจั่งซี้ ลาวแต่งให้เบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่ ลาวแต่งให้เลยครับนี่ ได้ประมาณเข้าปีที่ 3 แล้วครับนี่ รู้สึกว่าสิเปลี่ยนอยู่สองอย่างแล้วครับนี่ เปลี่ยนลิ่มกับเปลี่ยนบูชพวงมาลัย แค่สองอย่างเนาะ แจ๋วเลย ประเภทอย่างอื่นบ่ครับ โอ้ย บ่มีปัญหาเลยครับพี่น้องเอ้ย ใช้ได้อีกหลายปีครับ ดอกยางก็ โอ้ย เหลือหลายครับ อีกหลายปีแฮง บ่เบิดง่ายนี่ ใช้ได้เป็น 5-6 ปีก็บ่เบิดนี่ รับรองเลย เอ้ย พู้น บ่เบิดง่าย บ่เบิดง่าย เอ้ย เยี่ยม นั่น แบตเตอรี่ก็ถือว่าโอเค ผ่าน บ่มีปัญหา ระบบไฟ ระบบหยังก็บ่มีปัญหาครับ อ๋อ เพิ่นว่าให้เฮ็ดอันแนวครอบแล้วก็ใส่ล็อกกุญแจไว้แม่นบ่ ว้าย เพิ่นว่าย้านคนลัก เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย เอ้ย เพิ่นว่าย้านคนลัก เพิ่นว่าครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย จอดไว้ในบ้านอยู่บ่เป็นหยังครับ คันคนบ่ตั้งใจอีหลีเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาถ้าพ่อใหญ่นายเพิ่นขนมัน โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ ผู้ใดใส่ให้นี่ ผู้ใดใส่ โอ้ เออ เพิ่นว่า โอ้ย ซื้อ โอ้ มันน็อตรถยนต์เลยตัวนี้ เออ <laughs> เอาไปยันมา โอ้ย โอ้ย ตาย โอ้ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ให้เพิ่นขนลำมันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิได้พ้อกับอาจารย์ใบเฮาแสดงนี่แหละครับนี่ โอ้ย ไมตี้เฮาคันนี้สุดยอดเลยนี่ เล่นในไฮ่ในนานี่บ่ต้องห่วงครับนี่ จวดจ้าดอีหลีครับ ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม